สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทนะครับผมครูรามตีวารีครับ
ครูเพ็งชาติพรหมาพันธ์ครับ
เรามาดู แบบฝึกทักษะตอนสุดท้ายคือตอนที่สี่ครับของเรื่องสมดุลนะครับก็คือข้อแรกนะครับก็คือข้อที่สิบสามนะครับ อันนี้คือรูปของข้อสิบสามนะครับ เส้นลวดโตสม่ำเสมอหนัก ดับเบิลยู นะครับ ดัดให้โค้งเป็นส่วนหนึ่งของ วงกลมที่มีความยาวเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ ของ ความยาวเส้นรอบวง วงกลมเนี่ย ถ้าเรา ตัดออกมาเป็นหนึ่งส่วนสี่ก็คือส่วนนี้นะครับก็คือจากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ มันคือแค่นี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือตั้งฉากกัน นั่นก็คือถ้านักเรียนลากเส้น ตั้งฉากกับจุด A แล้วตั้งฉากกับจุด B มันจะตัดกันที่จุดศูนย์กลางก็คือจุดศูนย์กลางนี้ครับเนี่ย อันนี้คือจุดศูนย์กลางของตัว วงกลมที่เกิดขึ้นจากเส้นลวดเส้นนี้แต่นี้เป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับ วางพิงผนังลื่น ผนังลื่นก็คือตรงจุด A นะครับมิวเท่ากับศูนย์ นะครับ และสัมผัสพื้นที่จุด B ก็คือที่จุดนี้นะครับ แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นที่พื้นต้องมีขนาดอย่างน้อยเท่ากับเท่าใดนะครับ จึงทำให้ ลวดหยุดนะฮะ ก็คือให้ตอบในรูปของตัว W นะครับ keyword อันแรกก็คือเขาบอกว่าลวดโตสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าความยาวของลวดเท่าไหร่ก็ตาม น้ำหนักของลวดก็ลงที่ ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือ ครึ่งหนึ่งของความยาวก็คืออันนี้คือ W W นะครับ W ครึ่งหนึ่งก็คือถ้าเราลากเส้นไป มันคือแบ่งครึ่ง จากข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ก็คือสี่สิบห้าองศาเท่ากัน นะครับ ด้านนี้คือรัศมี รัศมีนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือใส่แรงให้ครบนะครับ ใส่แรงที่จุด A ใส่แรงที่จุด B นะครับ แล้วดูซิว่ามันควรจะใช้โมเมนต์หรือควรจะใช้ซิกมา F เป็นศูนย์ถ้าซิกมา F เป็นศูนย์ก็คือซิกมา Fx เป็นศูนย์ซิกมา Fy เป็นศูนย์นะครับนะติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับนักเรียนลองนึกภาพแล้วก็พยายามเขียนดูก่อนนะก่อนที่มาดูเฉลยนะครับ อ่ะเรามาดูกันว่าตรงไหมนะครับนะฮะ ก็คือเราดูแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้จุด A อ่าจุด O จุด O ก็คือจุดกึ่งกลางนะครับเป็นจุดหมุน มันจะกำจัดแรงที่เราไม่อยากรู้ออกไปได้ นะครับเพราะว่าถ้าเราใช้จุด A เป็นจุดหมุนนะครับเราต้องไปหาโมเมนต์เนื่องจาก เอ็น บี นะครับ เอ็น บี ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากรู้ ถ้าเราใช้จุด B เป็นจุดหมุนเราก็ต้องใส่ เอ็น เอ นะครับซึ่งก็ไม่อยากรู้เหมือนกัน แต่ถ้าเราใช้จุด O เป็นจุดหมุนนะครับใช้จุด O เป็นจุดหมุน แนวแรงของ เอ็น เอ ผ่านจุดหมุนโมเมนต์หายนะครับ แนวแรงของ B นะฮะ เอ็น บี นะครับก็โมเมนต์หายก็จะเหลือแรงที่เราต้องการนะครับอันนั้นคืออวิธีเลือกนะครับ ก็ เราใช้จุด O เป็นจุดหมุนนะครับนะฮะ จุด O เป็นจุดหมุน จะมีโมเมนต์เนื่องจากใคร นะครับ ก็มีโมเมนต์เนื่องจาก เอฟ เอส เอฟ เอส ก็คือตัวนี้ เป็นโมเมนต์ชนิดไหนครับนะฮะ เอฟ เอส ลากเส้นจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรงก็คือเส้นนี้อันนี้คือแขนของ เอฟ เอส นะครับ กดที่จุดหมุนไว้นะครับเราก็ได้ว่าอันเนี้ย ไปตามนี้นะฮะแนวแรงนะครับนะฮะ เป็นโมเมนต์นี้คือโมเมนต์ชนิดไหนครับ
ตะอันนี้ก็เป็นตามเข็ม
ตามเข็มนะครับตามเข็ม ส่วน W W ก็คือ ทวนเข็ม นะเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าซิกมาโมเมนต์รอบจุด O มีค่าเป็นศูนย์นะครับซิกมาโมเมนต์รอบจุด O มีค่าเป็นศูนย์ซิกมาโมเมนต์ทวนเท่ากับซิกมาโมเมนต์ตาม นะทวนก็คือ W คูณกับถ้าเรามาดูแขนของมันนะครับ W เนี่ยมีแขนยาวเท่าไหร่นี่คือ W นะครับ แขนของมันก็คือระยะนี้ นะครับ เพราะว่า แขนคือความยาวของเส้นตรงที่ลากจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรง ตั้งฉากกับแนวแรงก็คือ ด้านนี้นะฮะอาจจะเรียกเป็น D นะครับ ซึ่ง D อันนี้ก็คือ D อันนี้เหมือนกัน นะฮะก็เกิดขึ้นจากเราหาองค์ประกอบย่อยของ R ในแนว แกน x หรือตรงนี้นะครับก็คือ D มีค่าเท่ากับ R cos หรือ R sin ก็ได้เพราะ cos สี่สิบห้ากับ
ก็เป็น R ใช่ครับ
R sin สี่สิบห้าเท่ากัน
ก็เป็น R sin สี่สิบห้าครับ
นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ว่า W คูณกับ R sin สี่สิบห้า เท่ากับ เอฟ เอส เอฟ เอส นี่มีแขนยาวเท่าไหร่ครับ
เอฟ เอส ก็คือมีแขน R นะครับพอตรงนี้
R เลยก็คือจากจุด O ลงมาข้างล่างนะครับ
ตรงนี้ครับ
แล้วตั้งฉากอยู่แล้วนะครับก็คือ R เลยเพราะฉะนั้นได้ว่า เอฟ เอส คูณ R เพราะฉะนั้น เอฟ เอส ก็เลยมีค่าเท่ากับ W จับแทนค่าลงไปนะครับก็ได้เป็น W ส่วน root สองนะครับซึ่งนักเรียนคงรู้ว่าเราไม่ค่อยนิยมตอบอย่างนี้นะครับปกตินะครับก็คือเราจะเอา root สอง นะครับคูณด้วยรูทสองข้างล่าง
กลายเป็นรูทสอง
มันก็ได้เป็นรูทสองส่วนสอง แล้วก็ W นะครับเราไม่จะตอบอย่างนั้นกันนะครับเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานที่พื้นกระทำก็มีค่าเท่ากับ W ส่วนรูทสองหรือรูทสองส่วนสองของ W นะครับนะอันนี้คือข้อนี้ มาดูอีกข้อหนึ่งครับข้อสิบสี่ครับ ข้อสิบสี่เขาบอกว่าบันไดขนาดสม่ำเสมอหนักแปดสิบนิวตัน นะครับแปดสิบนิวตัน ถ้าขนาดสม่ำเสมอนะครับนะก็คือ ความยาวทั้งหมดสมมติว่าเป็น L นะครับความยาวทั้งหมดเป็น L นะครับ น้ำหนักก็คือลงตรงกลาง นะอันนี้คือแปดสิบ นิวตันนะฮะ อันนี้คือโจทย์ข้อสิบสี่นะครับนะฮะโอเค วางพาดไว้กับผนังห้อง นะครับวางพาดไว้กับผนังห้อง โดย ทั้งผนังห้องและพื้นห้องลื่น ถ้าโจทย์ลักษณะนี้บอกว่าผนังห้องก็ลื่น นะฮะ ผนังห้องลื่นก็คือมิวเท่ากับศูนย์ แล้วข้างล่างก็ลื่น มิวเท่ากับศูนย์ บันไดนี้จะอยู่ไม่ได้ในปกตินะครับบันไดอยู่ไม่ได้ ก็คือถ้าลื่นทั้งสองอันจะต้องมีอะไรมาดันหรือดึงไว้นะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าและอยู่ได้ยังไงนะครับ ถ้าเด็กคนหนึ่ง หนักเท่ากับหนึ่งร้อยนิวตันนะก็คือตรงนี้คือหนึ่งร้อยนิวตันนะฮะตามรูปนะครับ ปีนขึ้นไปตามบันไดได้สูง สองจุดสอง เมตรดังรูป นะฮะ สูงนะสูง สองจุดสอง เมตรนะครับนั่นคือตามนี้นะฮะสูง แรงดึงของเชือกจะเป็นเท่าใด นะครับนะฮะ ก็คือ เนื่องจากเขาบอกว่ามันลื่นหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามีก็คือตรงนี้ครับถ้านักเรียนสังเกต มีเชือก นะ เส้นเชือกสีม่วงนะครับไปผูกไว้ที่ตรงจุด O ตรงจุด O นี้นะครับแล้วก็ที่บันไดนี้ก็คือตรงจุดนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้น บันไดนี้อยู่ได้โดยแรงดึงในเส้นเชือกนะครับนะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือต้องใส่แรงให้ครบ นะจุดต่างๆใส่แรงให้ครบแล้วดูซิว่าเราควรจะใช้สมการซิกมา Fx เป็นศูนย์ซิกมา Fy เป็นศูนย์แล้วก็ซิกมาโมเมนต์รอบจุดไหนเป็นศูนย์ถึงจะช่วยให้เราคิดคำนวณได้เร็วนะครับนั่นคือสิ่งที่เราสนใจนะครับนะ มาดูจากรูปของเรานะครับก็คือรูปนี้ถ้าเราเรียกจุดนี้เป็นจุดที่หนึ่ง จุดนี้เป็นจุดที่สองนะครับ ที่จุดที่หนึ่งไม่มีแรงเสียดทาน แต่มีแรงแนวฉาก ให้แรงแนวฉากตัวนี้คือ อาร์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้คือน้ำหนักของเด็กนะครับ แล้วก็มี น้ำหนักของคานก็คือ แปดสิบ อันนี้คือตัวนี้นะครับ แรงที่ใส่เข้ามาในเส้นเชือกก็คือแรงตึงในเส้นเชือกก็คือ T นะครับก็คือ T ตัวนี้ นะครับอยู่ในแนวเส้นเชือกนะครับ เนื่องจากโจทย์บอกเราว่ามุมนี้เป็นมุมสามสิบ ทำกับแนวระดับนะครับ นั่นก็คือ T ทำมุมกับแนวระดับเป็นมุมสามสิบ นะครับ T ทำมุมกับแนวระดับเป็นมุมสามสิบเนี่ย หากเราหาประกอบย่อยของ T ในแนวแกน x ก็ได้เป็น T cos สามสิบ แกน y ก็คือ T sin สามสิบ นะครับ ไล่มาอีกนะฮะ พื้นล่างไม่มีแรงเสียดทานโจทย์บอกก็มี แรงแนวฉากเป็น อาร์ สอง นะครับแรงแนวฉากเป็น อาร์ สอง นะครับ ถ้ารูปนี้เราให้ sigma Fx เป็นศูนย์ sigma Fx เป็นศูนย์ นะครับเราจะได้ว่าอะไรครับ sigma Fx เป็นศูนย์ในแนวแกน x ครับ
เรามาดูในแนวแกน x นะครับ เราก็จะมี ตัว
อาร์หนึ่ง
อาร์หนึ่ง นะครับ
นะครับในแนวแกน x แล้วก็มี
แล้วก็
t cos สามสิบ
T cos สามสิบ นะครับ
นะอยู่ในแนวแกน x สองแรงด้วยกัน
ครับซึ่งมีค่ามี
นะครับ เพราะฉะนั้น อาร์ หนึ่ง ก็เท่ากับ t cos สามสิบ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ t cos สามสิบ อันนี้คือในแนวแกน x
ครับ
ในแนวแกน y นะครับ sigma fy เป็นศูนย์ได้อะไรครับ
ก็จะมี มี อาร์ สอง นะครับ
อาร์ สอง ขึ้นนะครับ
อาร์ สองขึ้นนะครับ
มีหนึ่งร้อยนิวตันลงมีแปดสิบนิวตันลงมี t sin สามสิบลงสาม สามแรงด้วยกัน
สามแรงนะครับก็คือจะมี
นะครับนะ
T sin สามสิบ นะครับ
บวกกับแปดสิบแล้วก็บวกกับหนึ่งร้อยนะครับ
สิบแล้วก็บวกกับหนึ่งร้อยนะครับ
นะครับอันนี้คือสมการของแรง ส่วนสมการของโมเมนต์นะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะฮะว่าเราจะเลือกจุดไหนให้เป็นจุดหมุนนะครับเพื่อทำให้เราทำงานน้อยลงนะครับนะฮะ ก่อนอื่นก็คือในรูปนี้นะฮะสิ่งที่เราไม่รู้ก็คือตัว x x ก็คือตัวนี้ครับ x คือตัวนี้ เพราะว่าระยะนี้โจทย์บอกมาให้นะครับก็คือ หนึ่งจุดสอง นะครับ x คืออะไร x ก็คือ ระยะ
ในแนวแกนนอนที่ จากจุดที่คน ยืนอยู่ครับ
โอเค ก็คือ แนวนี้อันนี้คือคนยืนอยู่ที่นี่นะครับเมื่อกี้คนยืนอยู่ที่นี่นะครับอันนี้คือตัวเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตามแนวนี้เราแมปลงมาในแนวดิ่งนะครับ นะ เราใช้ตัวนี้ว่าเป็น k ห่างจากปลาย ของตรงนี้นะครับก็คือ k เพราะฉะนั้น x ก็คือระยะของแนวของน้ำหนักของคนที่ห่างจากปลายนี้ก็คือ x ตัวนี้นะครับนะ มันก็คือจะมีรูปร่างลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือ x นะครับ นะฮะ แล้วก็ด้านนี้คือ ด้านนี้ก็คือ สองจุดสอง นะครับด้านนี้คือ สองจุดสอง นะครับนะ มีด้านนี้อีก นะครับ อันนี้คือ K นะครับและด้านนี้เราทราบเท่าไหร่ครับ เราเราทราบด้านนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ
เราเรานั้น
สองจุดหก
สองจุดหก ครับ
อันนี้คือ สองจุดหก
ในแนว
ในแนวดิ่งนะฮะในแนวดิ่งนะครับ
ดิ่ง
เพราะฉะนั้นจากตัวนี้ครับเราก็ใช้สามรูปคล้ายก็คือ สองจุดสอง หาร x ก็คือ สองจุดสอง นี้ หารกับ x นะครับนะ เท่ากับ สองจุดหก ก็คือด้านนี้ครับ สองจุดหก นะครับและหารด้วย หนึ่งจุดสอง ก็คือด้านยาวนี้นะฮะสามรูปคล้ายนะครับสามรูปคล้าย คูณไขว้ขึ้นไปก็ได้ x ออกมา พอได้ x ออกมา k ก็คือเรา หนึ่งจุดสอง ลบด้วย x ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะได้ k ออกมาก็คือ ศูนย์จุดแปด อ่า ศูนย์จุดหนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปด
นะฮะเมตร ทั้งหมดนี้เพื่อที่จะมาใช้เป็นแขนกันนั่นเองนะครับ ก็จากซิกมา F เป็นศูนย์เมื่อกี้เราใส่มาแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่า อาร์ หนึ่งกับ อาร์ สอง มีความสัมพันธ์ยังไงจากสองสมการนะครับก็ได้สมการที่สองกับสมการที่สามนะครับ เราคิดรอบจุด O โมเมนต์รอบจุด O ก็คือโมเมนต์รอบจุดนี้เลยครับ นะฮะโมเมนต์รอบจุดนี้นะครับนะ โมเมนต์รอบจุด O ก็คือถ้าเราคิดรอบจุดนี้ก็คือจุดนี้ จะมีโมเมนต์หลายแรงด้วยกันเพราะว่าเรามี
เอาทวนเข็มก่อนจะดูอ่าครับ
นะ อันนี้คือตัว
อันนี้
T sin
ตามเข็มครับ
นะฮะอันนี้คือตามเข็มนะครับส่วนทวนเข็มนะฮะ เอาตามเข็มให้หมดก่อนนะครับ
ก็มี อาร์ หนึ่ง
นะฮะ
อ๋อ ไม่ใช่ R
มี เอ็ม จี นะครับส่วนอันนี้คือ จะไปแนวนี้นะฮะ อันนี้คือในแนวนี้นะครับเพราะฉะนั้นมาดูให้ครบมันเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้คือโมเมนต์จะเป็นชุดนะครับ ก็คือถ้าเราใช้รอบจุด O นะฮะรอบจุด O เนี่ยก็คือซิกมาโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาเท่ากับซิกมาโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็มี อาร์ หนึ่ง สองจุดหก นะครับ อาร์ หนึ่ง คูณกับ สองจุดหก ถ้าเรามาดูในรูปนะครับ อาร์ หนึ่ง ก็คือตัวนี้นะฮะ ใช้จุด O ระยะของมันก็คืออันนี้คือแนวแรง อันนี้คือแขนเพราะฉะนั้น สองจุดหก นี่คือแขนนะครับ ก็ได้ว่า อาร์ หนึ่ง คูณกับ สองจุดหก นะนักเรียนลองไล่รูปเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ก็ได้ว่า หนึ่งร้อย นะครับคูณกับ K แปดสิบ คูณกับ ศูนย์จุดหก นะครับแล้วก็ อาร์ สอง คูณกับ หนึ่งจุดสอง นะครับอันนี้คือ โมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวนนะครับ เราเอาสมการมาแก้ร่วมกันก็คือสมการที่สองกับสมการที่สามนี่นะครับนะฮะ สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยแรงตึงในเส้นเชือกนะครับ T จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบจุดห้า นิวตันนะครับอันนั้นคือสิ่งที่โจทย์ถามก็คือตัว T ตัวนี้นะฮะ ตัว T ตัวนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือสมการนะครับนักเรียนลองไปดูแล้วกันนะฮะใจเย็นก็ค่อยว่าไปนะครับ มาดูต่อนะครับข้อสุดท้ายนะครับข้อสิบห้านะครับนะอันนี้คือรูปสำหรับข้อสิบห้านะครับ นะ บันไดโลหะมีความสมมาตรแสดงดังรูปนะครับนะ ด้านบนเป็นบานพับบานพับก็คือตรงนี้นะครับ นี่คือบานพับนะครับ มีคานโลหะ B มวลน้อยมากก็คือไม่ต้องคิดนะครับอันนี้คือหมายถึงคานตรงนี้นะครับ ทำให้บันไดทั้งสองข้างทำมุมหกสิบองศาก็แปลว่าด้านนี้คือหกสิบเหมือนกัน นะฮะ หกสิบองศาเหมือนกันนะครับ กับพื้นระดับถ้าบันไดแต่ละข้างยาวเท่ากับ L นะฮะ คานสูงกว่าพื้นเท่ากับ H พบว่าคาน B ทั้งสองออกแรงดึงบันไดแต่ละข้างเท่ากับ T ก็คือ ตรงนี้มีแรงค่าเท่ากับ T นะครับ จงหาน้ำหนักรวมของบันได ในเทอมของ T L H ถ้าระบบไม่มีความเสียดทานระบบไม่มีความเสียดทานนี่คือคานของบันไดหรือส่วนอื่นๆเนี่ยไม่มีแรงเสียดทานนะครับแล้วก็ตัวพื้นนะฮะ ก็ไม่มีแรงเสียดทานนะครับ ทีนี้เรามาดูแรงต่างๆที่กระทำต่อบันไดนะฮะถ้าเรามองจากด้านข้างนะครับ ก็คือกำหนดให้นะครับถ้าเรากำหนดให้นะครับเนื่องจากเขาบอกว่าสมมาตรสมมาตรก็แปลว่า หากว่าด้านขวาเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากับ W ด้านซ้ายก็เป็น W นะครับ นะครับ แรงแนวฉากนะแรงแนวฉากก็คือถ้าตรงนี้เป็น N ตรงนี้ก็คือ N เพราะฉะนั้นซิกมา เอฟ วาย เป็นศูนย์ ซิกมา เอฟ วาย เป็นศูนย์สิ่งที่ได้ก็คือ สอง เอ็น เท่ากับ สอง ดับเบิลยู นะครับ หรือ n เท่ากับ W นะครับ n เท่ากับ W นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราได้นะครับนะฮะที่เราเห็นอยู่จากสมการจากที่บอกว่าเป็นสมมาตรนะครับ เสร็จแล้วเราจะเลือกดูนะครับว่าเราจะใช้จุดไหนเป็นจุดหมุนที่ทำให้เราทำงานน้อยลงนะครับเนี่ย ในกรณีนี้พอใส่แรงครบนะครับมีมุมนะครับ N เป็นแรงปฏิกิริยาจากพื้นนะฮะเมื่อพิจารณาจุดสมดุลก็คือ เอ ซี เอ ซี ก็คือด้านนี้ครับ ด้านนี้ เอ ซี นะครับ โดยหาโมเมนต์ของแรงต่างๆที่กระทำ ต่อ เอ ซี รอบจุด O ครับจุด O ก็คือจุดนี้ครับ ก็คือจุดที่เป็นบานพับ นะครับ เราก็ได้โมเมนต์นะซิกมาโมเมนต์รอบจุด O มีค่าเป็นศูนย์ นะ มีโมเมนต์เนื่องจากแรงอะไรเป็นแรงอ่ามันเนื่องจากเป็นแรงอะไรเป็นโมเมนต์ตามแล้วก็อันไหนคือโมเมนต์ทวนนะครับ <coughs> ใช้จุด O เป็นจุดหมุนนะครับ W ก็คือจะทำให้เกิดเป็นโมเมนต์อะไรครับ
โมเมนต์ตามเข็มครับ
ตามเข็มนะครับตามเข็มนะ N ก็คือโมเมนต์ทวนเข็ม
ตัว T ก็เป็นตัว
นะตัว T T เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเวลาเราใส่ เราใส่อยู่สองทิศด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อพิจารณาที่จุดนี้ก็คือเราต้องใส่ทิศ ลูกศรออก นะครับก็จะกลายเป็น
เป็นตามตามเข็มนาฬิกาครับ
นะอันนี้คือตามเข็มเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าซิกมาเมนต์ตามแล้วก็ซิกมาเมนต์ทวน นะ W คูณกับ โอ เอ โอ เอ นะครับ โอ เอ ก็คือระยะนี้ครับระยะแนวตั้งฉาก เพราะอันนี้คือ W เราบอกแล้วว่าแขนของแรงก็คือความยาวของเส้นตรงที่ลากจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรง นะก็คือใช้คำว่า โอ เอ T คูณกับ โอ ดี โอ ดี ก็คือนี้ครับ นะ จะตั้งฉากกับตัว T นะครับ ตั้งฉากกับตัว T เท่ากับโมเมนต์ของทวนเข็มก็คือ N คูณกับ โอ อี โอ อี ก็คืออันนี้ นะครับแล้วเราก็แทนค่าแต่ละส่วนนะฮะ อย่าง โอ เอ ก็คือ L ส่วนสองเพราะว่าทั้งหมดมันคือ L ความยาวของอันนี้คือ L นะฮะครึ่งหนึ่งก็คือ L ส่วนสองนะครับก็ได้เป็น L ส่วนสอง sin สามสิบนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันก็คือ L cos สามสิบลบด้วย h ก็บอกตัว h มาให้นะครับ ก็ <coughs> แทนค่าครับ สิ่งที่เราได้ก็คือ อันนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับก็คือ สอง เอ็น เท่ากับ W นะครับ n ก็คือเท่ากับ W จับแทนค่าลงไปนะครับเนี่ย จับแทนค่าลงไปก็ได้เป็น ตามสมการนี้ก็คือ W คูณกับ L ส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสองก็คือแทนค่านะครับแล้วก็จัดเทอมนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือได้ความสัมพันธ์ของตัว W นะครับ W ก็คือน้ำหนักของตัว หนึ่งข้างนะครับหนึ่งข้างนะครับก็จะมีค่าเท่ากับสี่คูณกับอะไรยุ่งๆตรงนี้ก็คือรูทสามส่วนสองลบด้วย h ส่วน L นะครับแล้วก็ทั้งหมดนะครับคูณกับ t นะครับ ทีนี้น้ำหนักของบันไดมันคือสองข้าง สองข้างก็คือ สอง W นะครับก็เอาสองเข้าไปคูณครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็ได้ว่าน้ำหนักเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็คือจัดการกับข้างในด้วยนะครับอันนี้คือเรากระจายเข้าไปนะครับ ก็จะได้น้ำหนักออกมามีค่าเท่ากับตามสมการนี้นะฮะติดอยู่ในรูปของ t นะครับ และนี่คือโจทย์ฝึกทักษะของสมดุลนะครับในตอนที่สี่ นักเรียนต้องไปทบทวนเยอะๆแล้วก็พยายามทำโจทย์เยอะๆนะครับนะสมดุลก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะบอกว่าสนุกก็สนุกนะครับแต่ว่ายุ่งยากพอสมควรเพราะเรามีสามสมการก็คือซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เป็นศูนย์ซิกมา เอฟ วาย เป็นศูนย์แล้วก็ซิกมาโมเมนต์เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นฝากไปทบทวนเยอะๆครับเราจะประสบความสำเร็จครับ